What's up guys? It's just me, Neko Captain Noob again. <laughs> พบกับผม Neko CaptainNoob อีกแล้วนะครับ กับเกม Counter-Strike Global Offensive นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ map Workshop สำหรับการฝึกนะ โดย map นี้เนี่ย ใครที่ชอบลง Competitive ด่าน Dust สองเนี่ย ยังไงก็ควรจะ warm map Workshop แบบนี้ไว้สัก map หนึ่งนะ ซึ่ง map นี้จะมีชื่อว่า Long A Training de_dust ทู ง่ายๆคือเป็น map ฝึกซ้อมสำหรับป้องกันในจุด A long นะ map Dust สอง โดย map นี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ เล่นฝั่งตำรวจนะ ซึ่ง เล่นฝั่งตำรวจแล้ว ชอบเล่น position แบบ ชอบไปกันจุด A long เป็น จุดหลักนะ จะโยกไปจุดอื่นนี่ก็ค่อยว่าอีกทีนะ สำหรับลิงก์ ลิงก์โหลด map Workshop แบบนี้เนี่ยก็ตามที่ผมให้ไว้ใน description นะก็ ลองเข้าไปโหลดมาฝึกก็ได้นะครับ โอเค ก็โหลดเสร็จแล้วนะ ก็แนะนำว่าให้เล่นฝั่งตำรวจเลยเราจะ สังเกตนะครับว่า ส่วนในของ A side เนี่ยก็โดนตัดออกไปก็คือ เราจะมาวาง position บริเวณที่เรามักจะป้องกันบ่อยที่สุดก็คือโซนนี้กับในส่วนของ pit นะ อันนี้สมมติว่าผมจะ peek A long ในมุมนี้ แล้วก็ยิงเงี้ยศัตรูผมมาแล้วก็ยิงนะ อย่างเงี้ย สำหรับ แบบนี้เนี่ยจะปรับให้เราเนี่ยอยู่ในสถานะ God Mode นะ ยังไงเราก็โดนยิงไม่ตาย แล้วก็ Infinity Ammo หนึ่งนะ ก็เราก็ยิงได้เรื่อยๆไม่มีวันหมด แล้วก็ฝึกยิงไปเรื่อยๆนะ แต่ตอนเล่น Competitive จริงๆเนี่ย กระสุนเราจะมีจำกัดนะ ฉะนั้น พยายามฝึกยิงให้คมที่สุดนะ อันนี้ผมขอ bind key ไว้ก่อนนะ bind ปุ่ม V เพื่อที่จะใช้คำสั่ง bot kill ในสถานการณ์จริงเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่มีเกาะหัวนะ โดยเฉพาะในรอบ pistol round เนี่ย โดนก๊อกยิงหัวนัดเดียวก็ลั่นแล้วนะ หัวสั่นกันเลยทีเดียว แต่สมมติเราจะยิงตำแหน่งนี้ใช้ เอ็ม สี่ เอส นะ ลองฝึกสเปรย์ด้วยนะ ไม่มีเกาะตายโคตรง่ายจริงๆนะ พยายาม การ crosshair placement เนี่ยต้องจำไว้เสมอนะว่าควรจะเล็งไว้ที่ระดับประมาณ head level นะ ก็คือเล็งหัว แต่ว่าพอจะสเปรย์เนี่ย โอเค นัดแรกๆเล็งหัว แล้วก็ค่อยๆลากเป้าต่ำลงมาเพื่อที่จะได้สามารถคุมสเปรย์ง่ายๆ อย่างอย่างที่เช่นที่เห็นเนี่ย ผมเล็งหัวนะ แต่ว่าถ้าเริ่มพลาดอ๋อสเปรย์ไป แล้วก็ลากลงมาพอดี ลากลง ถ้าระยะขนาดนี้ก็อาจจะลากลงมาสักประมาณช่วงขาเนี่ย ไอกระสุน ที่ยิงออกไป spray pattern ของมันมันจะเข้าบริเวณลำตัวถึงหัวพอดี โอเค ลองเปลี่ยนมาเล่น เอ็ม สี่ เอ สี่ นะ หาปืนที่ถนัดไปแล้วแหละ เนี่ย คุมสเปรย์ให้ลั่นนะ ไม่จะไม่ใช่ว่าจะต้อง tap เสมอไป เพราะบางที ศัตรูเนี่ย ถ้ากรณีว่ารอบนี้เนี่ยโจรมันใช้ แผน A long rush เนี่ย เราจะเจอศัตรูห้าคนพร้อมกันโผล่มาเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ tap เนี่ยบางทีก็ยิงไม่ทันนะสเปรย์เอาบางทีอาจจะมีสิทธิ์รอดมากกว่า ฉะนั้นเราควรจะฝึก คุม control สเปรย์บ้างเป็นระยะหนึ่งนะ โอเค อันนี้สมมติว่าผมจะเปลี่ยนมามุมนี้ มุม pit นะ เนี่ยแล้วก็ แต่ถ้าเราเจอศัตรู rush แบบนี้เนี่ย พี สองพัน ซึ่งมีสิบสามนัดบางทีก็ยิงไม่ทันนะ แต่ถ้ามือโปรจริงๆจะแบบว่า แม็กเดียวเก็บห้าหัวเลย ขอเสริมนิดนึงนะ ปืน พี สองพัน กับ ยู เอส พี เอส เนี่ย สามารถยิงคนที่ไม่ใส่เกราะหัวให้ตายภายในนัดเดียวได้นะ ซึ่งในแมตช์ระดับ โนวาหรือ เอ็ม จี ขึ้น หรือ จนกระทั่งระดับท็อปเลย Global Elite เนี่ย พวกนี้นี่ จะยิงพวก พี สองพัน หรือ ยู เอส พี นัดเดียวหัวแตกกันทั้งนั้นนะ มาห้าก็ห้าหัวห้านัดนะ พยายามนับนับจำนวนกระสุนที่ยิงออกไปนะ ถ้าสมมติว่าสิบสามนัดยังเอาศัตรูไม่หมดนี่ก็จบเลย โดนก๊อก rush เอาง่ายๆ อย่างเงี้ยแค่คุณยิงพลาดไปนิดเดียว โอ้มาหมดเลยห้าตัว ตายอย่างเขียดครับ A long แตกเรียบร้อย และยิ่งในสถานการณ์จริงตอนที่เล่น competitive จริงเนี่ย ศัตรูเขาไม่เดินออกมาท่งๆให้ยิงฟรีๆแบบนี้แน่ๆบางทีอาจจะมีแฟลชปาออกมาก่อน หรือไม่ก็ smoke ปิดเลยนะ แล้วก็เขาก็เดิน ออกมาในจุดที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ smoke ปิดเพื่อ เพื่อไม่ให้เราสามารถส่องตรงหน้า A long door ได้ง่ายๆ อะไรราวๆนี้นะ โอเค เราหยิบก๊อกมาบ้างแล้ว สมมติว่า เรายึด A site ได้แล้ว แล้วก็ เราแบ่งโจรไปคนหนึ่งเพื่อที่จะดักตรง pit หรือ A long เผื่อว่าตำรวจที่จะมา retake site เนี่ยจะบุกมาทาง A long แล้วก็พยายามฝึกอย่างเงี้ยนะ โอ้โอ้โอ้ โอเค ถ้าเราโดนยิงหัวให้ kill bot ไปเลย เพราะสมมติว่าเราโดนตีแตกแล้ว โอเค สมมติเราไม่ได้ถนัดแค่ เอ็ม สี่ หรือปืนพกอย่างเดียว เราก็พยายามฝึก เอ ดับเบิลยู พี ด้วยนะ บางครั้งถ้าคุณเล่น เอ ดับเบิลยู พี แล้วมาประจำตำแหน่งตรงนี้เนี่ย ศัตรูวิ่งออกมาปุ๊บเราก็สอยปั๊บนะ อันนี้เราต้องวัดที่ความถนัดของเราด้วยนะ ถ้าเรายิงนัดแรกพลาดบ่อย ก็อย่าฝืนเล่น เอ ดับเบิลยู พี ตอนเล่น Competitive จริงนะ เล่นพวก เอ็ม สี่ หรืออะไรพวกนี้ยังจะดีกว่า แต่ถ้าเรามั่นใจความแม่นยำ เอ ดับเบิลยู พี ของเราแน่ๆ คือ ต่อให้ peek ในมุมมองจำกัดเงี้ย คือบางทีเราใช่ว่าจะเล็งกลางเสมอไป บางทีเราอาจจะเล็งตรงมุมประตูซะด้วยซ้ำ เพราะบางทีศัตรูไม่ได้วิ่งออกมาเลย แต่เขาจะค่อยๆ peek ออกมาช้าๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ดักรอ ยิง ถ้ายิงพลาดก็ใช้ปืนพกยิงให้ตายเลย เพราะว่ามัวแต่ ยิง เอ ดับเบิลยู พี นะต่อไปเนี่ยอาจจะโดน เขายิงเราหัวแตกก่อนได้ เพราะ sniper ในเกมนี้ไม่ได้สลับเร็วเวอร์แบบ พี บี หรือ X-Shot ตอนใช้ snipe บอลหรอกนะ ไม่ได้ไวเวอร์ขนาดนั้น แต่ X-Shot snipe ที่สลับไวตอนนี้ก็ ไม่รู้สิแซนแมนหรือเปล่านะ แล้วใส่ถุงมือสลับไว เออ โยงไปมโนไปได้นะ ไม่ได้เล่น X-Shot มานานแล้วนะ snipe สลับไวที่เคยใช้ที่ดีที่สุดที่เคยใช้จริงๆคือ snipe บอล แต่พอมาเล่น เอ ดับเบิลยู พี อืม เอ ดับเบิลยู พี ในเคาน์เตอร์นี่แม่งต้องใจเย็นจริงๆนะ พลาดนัดเดียวนี่เจอ rush แบบ มีผลจริงๆ ยิ่งถ้าคุณเจอแฟลชหรือ smoke มารัวๆเนี่ย โอ้ทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ แค่ยิงนัดแรกพลาดก็หมายถึงชีวิตได้เลย เพราะว่ายิ่ง ระดับสูงๆนี่เขายิง เอ เค นัดเดียวหัวแตกนะสมมติว่าคุณอยู่มุมนี้นะ มุมที่คุณได้เปรียบซะด้วยซ้ำเขาโผล่มา เอ เค ยิงนัดเดียวหัวแตกตายทันที โคตรคมสัสๆนะ เขาไม่ได้แฮกหรอกแต่เขายิงคมจริงๆ ผมต้องยอมนะ เนี่ย ฝึกดักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวชิน ถ้ายิงพลาด โอเค กดคิวบอทไปซะพอถือว่าเราโดนเขายิงหัวแตกไปแล้ว ลองเล่นขำๆในเกมก็ได้นะ สเปรย์แม่งนะ <laughs> อ๋อเยี่ยมยอดจริงๆครับ ปรึดหัวแตกนะ พอโดน rush เยอะแม่งก็สเปรย์อย่างเดียวนะ ขืนโมแต่แท็บแม่งไม่ทันแดกอะ ลองเปลี่ยนเป็น พี เก้าสิบ เนี่ย สำหรับ พี เก้าสิบ เนี่ยระยะหวังผลที่ดีเนี่ย คือระยะหวังผลของ พี เก้าสิบ มันไม่ได้ไกลแบบพวก Assault Rifle นะยกเว้นว่าถ้าคุณสเปรย์เข้าหัวแบบแม่นมากจริงๆแบบ Lucky Shot หรือ หรือเป็นโปรเก้าสิบอะ control spray headshot ตลอดเงี้ยอยู่เผลอๆอาจจะอยู่ใน pit ก็ยังพอยิงหวังผลได้นะแต่ถ้าจะให้เต็มประสิทธิภาพที่สุดคือควรจะอยู่ระยะประมาณนี้คือ ใน map Dust สองจริงๆจะ มีถังให้เป็นที่กำบังนิดนึง เนี่ยแอบมุมนี้แล้วก็ดักสอยนะแล้วก็ถ้าเขา drop ปืนที่ดีกว่าอย่างเช่นเขา drop เอ เค หรือ เอ ดับเบิลยู พี มาให้โอเคเราเอา พี เก้าสิบ ดักมุมนี้นะ พอฆ่าเสร็จแล้วก็ โดปืนซะ แต่บางทีมุมนี้ก็ไม่ใช่ไอเดียที่ดีมากสักเท่าไหร่นะถ้าคุณดักอยู่นานเกินไปเพราะบางที ศัตรูโผล่มาเนี่ยไม่ได้โผล่ไป A long แบบว่าไม่ได้เช็คอะไรเลยนะ บางทีโอเคคนแรกโผล่แต่ไอคนที่สองเนี่ยมันโผล่มาเช็คมุมแล้วเจอเราพอดีแล้วเขาก็ยิงเรานะเดียวหัวแตกก่อนที่เราจะได้ยิงสวนด้วยซ้ำนะ หรือบางที บางทีถ้าเขารู้ตำแหน่งเราแล้วนะจากคนที่ตายเนี่ย ไอคนที่สองมันอาจจะยิงสุ่ม wallbang มาด้วยซ้ำถ้าสมมติว่าเขา wallbang แม่นจริงๆนี่เลือดเราก็อาจจะลดโฮบๆเลยเลย อันนี้ยังดีนะที่ว่าแบบนี้แบบให้ซ้อมแบบนี้เนี่ยยังเป็น patch ที่ อ้างอิง patch ที่ Dust สองยังเป็นประตูไม้นะแต่ตอนนี้ Dust สองเป็นประตูเหล็กแล้วซึ่งปืนที่จะทะลุได้จริงๆก็จะเป็นพวก Desert Eagle Assault Rifle ทุกชนิดแล้วก็ เอ ดับเบิลยู พี และ Sniper อื่นๆ เนี่ยลองฝึกดัก ถ้าสมมติว่าเรายิงไม่ตายภายใน สองสาม นัดแรกเนี่ย ศัตรูมีโอกาสหันมาเช็คมุมได้นะ แล้วเราก็อาจจะตายโดยที่เรายิงเขาไม่ได้สักคนนะ นัดแรกพยายามเล็งหัวไว้เสมอ ถ้าเริ่มพลาดแล้วค่อยลากลากลากให้มันต่ำลงนะ อืมอย่างเงี้ยเอสสบาย <laughs> เปลี่ยนมุมบ้างนะ ค่อยๆฝึก ฝึกแบบว่าทุกมุมที่เราสามารถดักได้นะสำหรับ ฝั่งตำรวจนะ แค่นี้เราก็เราก็สามารถกันจุด A long ได้ อย่างง่ายนะ โดยที่มั่นใจว่าโอเค เราจะโดนต่อให้เราอยู่ A long คนเดียวนะกรณี ทีมตำรวจในรอบนี้ใช้แผน สอง หนึ่ง สอง ก็คือ อยู่ A long คนหนึ่ง A site คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอยู่ mid แล้วก็อีกสองคนอยู่ B อย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าเรากัน A long คนเดียวแล้วว่าโจรเนี่ยดันใช้แผน A A long rush มาห้าคนเนี่ย การที่จะสู้กับศัตรูพร้อมกันห้าคนด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ อย่างน้อยคุณก็ต้องยิงให้คมพอประมาณ เอาแบบ ถึงแม้คุณจะพลาดท่าตายเพราะว่าโดนศัตรูห้าคนรุมยิงพร้อมกันเนี่ยอย่างน้อยคุณเก็บได้สักมัน หนึ่งถึงสองคนน่ะ หรือแบบสุดๆเลยสามคนนะ มันก็จะช่วยทำให้ทีมของคุณได้เปรียบพอสมควร trade kill entry kill อะไรแล้วแต่นะ trade kill แลกกันไปเลย มึงตาย กูก็ตายตามอะไรราวๆเนี้ยนะ ประมาณว่ากูไม่ยอมให้ โดนยิงตายคนเดียวหรอกนะกูจะเอาพวกมึงไปได้สักคนนะ <laughs> ลองฝึกอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะไม่ต้องสเปรย์นะ โอ้แต่ศัตรูโผล่มาอย่างงี้สเปรย์แม่งดีกว่านะ เนี่ยถ้าสมมติเรายิงแม่นจริงๆนะ เราอยู่มุมนี้ยิงแท็บเอาแล้วก็ศัตรูโผล่มาทีเดียวหัวแตกเงี้ย อ๋อ หัวหัวเราแตกซะเองนะ นี่ถ้าสมมติว่า ศัตรู eco Tec-nine มาเนี่ย ต่อให้คุณใส่เกราะหัวเนี่ยโดน Tec-nine ยิงอย่างนี้คุณน่าจะเจ็บสาหัสชนิดที่ว่าโดนยิงซ้ำประมาณนัดสองนัดก็ตายได้เลยนะ อย่าประมาทปืนพกล่ะ ต่อให้คุณมีเกราะหัวแต่โดนปืนพกเจาะเกราะเข้าสักนัดนี่ แม่ง eco win มันเกิดขึ้นได้นะ โอเคลองลองดักอีกมุมหนึ่งนะ ต่อให้คุณสเปรย์คุณก็ต้องพยายามคุม recoil ของปืนให้อยู่นะ มาเยอะงี้สเปรย์เลย อย่าหวังยิง tap เลยเพราะว่าบางทีศัตรูไม่ได้วิ่งมาตรงๆครับแต่ว่าจะวิ่งซ้ายขวามาเงี้ย บางทีมันก็เลยเป้าที่เราเล็งไว้ทำให้เรายิงพลาด และเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะว่า ไอ้ศัตรูเนี่ยมันจะโผล่มา ตอนไหนและโผล่มากี่คนบางทีเนี่ย ตอนเล่น competitive จริงๆเนี่ยบางทีมันก็เกิดอาการตกใจหรือแบบ เออโดนศัตรู surprise headshot กระทันหันเงี้ยเงิบนะ อันนี้อย่างดีนะที่เป็นการฝึกซ้อมกระสุนไม่จำกัดนะ ถ้าหากว่ากระสุนเรามีแค่สามสิบนัดเนี่ย เจอเคสแบบนี้ยิงโดนโดนเขายิงตายห่าไปแล้วนะ เผลอๆต่อให้คุณมีเนเกฟคุณก็เอาไม่อยู่นะ แบบว่าเจอ Tec-nine พร้อมเกาะหัว rush มาแบบ ไม่ต่ำกว่าสองด้านนะเรายิงคนนี้ตายอาจจะโดนอีกคนนึงบุกเข้าทางด้านข้างหรือข้างหลังนะ กว่าเราจะหันไปยิงเราโดน Tec-nine ยิงหัวแตกไปแล้วอะไรราวๆนี้นะ โอเคเราก็จะไปดู case study จาก replay นะ การป้องกัน A long ที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลวนะว่ามันเป็นยังไงก็ไปชมกันนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะจาก คลิปที่แล้ว demo ของคลิปที่แล้วนะก็คือระหว่างทีม เจน ทีมเซนิตกับทีมจีซีซ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้รอบนี้ตำรวจซวยไปครับ วิ่งไป A long คนเดียวแต่ว่าเจอโจร rush มาสามคนเนี่ย อันนี้อย่างดีนะที่เขาถอยแล้วก็รอดมาได้ แต่สุดท้ายรอบนี้เนี่ย A long โดนตีแตกนะ นี่ถ้าโจรซื้อ smoke สองคนปาปิด CT base กับ A short เนี่ยคือ retake ยากมากเลยนะ สุดท้ายโจรก็ตี A long แตกไปเรียบร้อยครับ หรืออย่างเคส Eco Win ของคลิปที่แล้วนะ เนี่ย บางทีการวาง position เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะต้อง peek A long door เสมอไป แต่อาจจะแอบอยู่ใน pit แล้วก็ดักยิงศัตรูที่ออกมาจาก A long door อย่างเงี้ยนะ Crossfire ลุมสองทาง หรืออาจจะราวๆนี้ อันนี้ผมดู demo ของ ทีม เอ็น วี ยู เอส กับ เอ็น ไอ พี นะ ตอนเจอกันด่าน Dust สอง เนี่ยนะ คือเราก็สามารถวิเคราะห์การเล่นของทีมระดับโลกก็ได้นะ บางทีเราใช่ว่าจะไปดูแต่แมตช์ Silver หรือโลว่าอย่างเดียว เรามาดูแบบพวกทีมดังๆแข่งนะว่า เอ้ยเขามีแผนยังไง เนี่ย อย่างเงี้ย บางทีการป้องไปป้องกัน A long เนี่ย ใช่ว่าจะราบรื่นเสมอนะ เพราะว่าบางทีถ้าคุณเจอ smoke ปิดอย่างนี้เนี่ย โอเค คุณต้องอยู่มุมราวๆนี้เลยทีเดียว smoke เกมนี้มันหนานะครับ แฮปปี้จากทีม เอ็น วี ยู เอส เนี่ยก็ ดักยิง Get Right กับ Forest ได้สำเร็จนะ แล้วเขาก็ ถอยกลับไป A side แนะนำครับว่าถ้าคุณอยากเก่งทั้งการยิงและชั้นเชิงเนี่ย ลองศึกษาพวก replay จาก ทีมระดับโลกใหญ่ๆเลยก็ได้นะ บางทีมันก็สนุกนะ เอ๊ะจะดูแต่ เอ็น วี อย่างเดียวก็ไม่ได้นะ จริงๆผมชอบมาตั้งแต่ตอนเป็น แอล ดี แอล ซี เลยนะ แต่ผมผมไม่รู้จะเรียกทีมว่าอะไรนะ ผม แต่ส่วนใหญ่ผมชอบเรียกย่อๆว่า เอ็น วี ซะมากกว่า โอเค อย่างเงี้ยโอ้ไฟเบิร์กเปิดไปนะ รอบนี้ฝั่ง เอ็น วี Eco นะ เนี่ย ไฟเบิร์กก็ไปอยู่ใน pit นะ ส่วนแอลูก็ เล็งจาก เล็ง A long door ไว้ก่อนเลยนะ ฝั่ง เอ็น วี จะ rush A long สามคนนะ ไฟเบิร์กก็แอบรออยู่ใน pit นะ โดนระเบิดแฟลชแต่เขาหันหลังรับนะ เขาโดนยิงหัวเกือบตายนะ เป็นการ set up position ที่สวยมาก ไฟเบิร์กแอลูสามารถทำทีมเวิร์กได้ยอดเยี่ยมนะ โอเคแล้ว เนื่องจาก ซี โฟร์ ไป drop นะ เขาตัดสินใจได้ดีมาก เขาปา smoke ปิดเผื่อว่าโจรจะมาทาง A short แล้ว Forest ก็ปิดฉากในการยิงหัวแฮปปี้ลั่นเลยนะ เนี่ยก็เป็นเป็นการศึกษาที่ดีนะ ว่าเขาวาง position กันยังไง แล้วก็พยายามที่จะป้องกันให้ดีที่สุดเพราะเราเป็นฝั่งตำรวจเราต้องเล่นเกมรับนะ
Those eight frags are all so impactful. Those two frags.
โอเค เราก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อย่างน้อยเราก็ต้องยิงให้ได้สักตัวนะ ถ้าศัตรูมาเยอะเกินไปจนเราไม่สามารถจะต้านไหวแล้วก็ ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนไปเล่น A site หรือบางทีเราอาจจะยิงไปคนหนึ่งแล้ว แต่ว่า เอศัตรูที่เหลือเราไม่สามารถคาดเดาว่าเฮ้ยตำรวจ อยู่ A long ตัวไหนเพราะว่าเรายิงศัตรูตายไปตัวหนึ่งเสร็จแล้วนะ แล้วอยู่ในช่วงที่ศัตรูไม่มั่นใจว่าเฮ้ย A long เนี่ย โดนดักนะ ไม่รู้ว่าจะมีตำรวจดักกี่คนโอเคเราก็สามารถเปลี่ยน position จาก สมมติเราจะเปลี่ยนจากมุม peek ตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนไปเป็น pit ก็ได้นะ ก็ไปแอบใน pit หรือจะไปแอบหลัง blue box หรือ side pit ก็ได้ เปลี่ยนตำแหน่งอ่ะอย่าอยู่ที่เดิมเพราะไม่งั้น ถ้าศัตรูรู้ตำแหน่งเนี่ย โอเคเขาอาจจะตายแล้วไปบอกศัตรูคนต่อไปว่าเฮ้ย มัน peek อยู่มุมนี้นะ แล้วก็ซวยไปเพราะศัตรูที่เหลือรู้ตำแหน่งเราแล้ว เราควรจะเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลานะ ยกเว้นว่าเราจะโดน rush พร้อมกันจริงๆ โอเค ลองเอา ยู เอส พี ออกมานะ โอ้โอ้โอ้หัวลั่น คีย์บอร์ดกันดีกว่า <laughs> ไม่มีเกาะหัวนี่แม่งหัวสั่นตลอดเลย เนี่ย โอเค ตำรวจบางคนเนี่ย รอบ pistol เราเขาไม่ได้ใช้ พี สองพัน เป็นปืนพกพื้นฐานนะ บางทีเขาใส่ ยู เอส พี ไว้ ซึ่ง ยู เอส พี เนี่ยกระสุนมีน้อยนะ ถ้าคุณเจอก๊อกห้าคนวิ่ง rush มาพร้อมกันแถมแม่นหัวกันทุกคนเนี่ย ยู เอส พี ยิงไม่ทันหรอกครับ อย่างน้อยวิธีแก้ปัญหาที่สุดคือคุณควรจะยิงนัดแรกให้แม่น เพราะปืน ยู เอส พี เนี่ย ถ้าเทียบกับ พี สองพัน แล้วก็ปืนก๊อกของฝ่ายโจรเนี่ย ปืน ยู เอส พี เนี่ยจะเป็นปืน ที่มีความแม่นยำสูงที่สุดในบรรดาปืนพกเริ่มต้นนะ โดยเฉพาะนัดแรกเนี่ยตรงมาก โอเค ลอง peek ยิงอย่างเงี้ย โดนนัดแรกเข้าหัวเลยยิ่งดี พออย่างน้อยคุณเก็บศัตรูได้คนหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้คุณได้เปรียบนะ ประมาณว่าเปิดก่อนได้เปรียบ คิวได้ก็ดี ลดจำนวนศัตรูลงไปคนหนึ่ง อย่างน้อยศัตรูก็เหลือสี่ในห้าคนแล้ว เขาจะทำการบุกได้ยากขึ้น แต่ถ้าเราโดนยิงหัวสั่นอย่างนี้ตายแน่ครับ ใน competitive จริง เพราะว่า ระยะเราๆนี้ก๊อกมันก็ยิงเรานัดเดียวตายเหมือนกัน โอเค ลองถอดที่เก็บเสียง มาโบโลสไตล์ครับ อีกฝ่ายซื้อ เอส จี ห้าห้าสาม แต่ลืมซื้อเกาะหัวมาโดน ยู เอส พี ยิงตายเลยทีเดียว ใส่ที่เก็บเสียงกับดีกว่านะ เอาจริงๆเนี่ย ยู เอส พี ไม่ควรถอดที่เก็บเสียงนะ ก็กรณีเคสเดียวกับปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส กับ เอ็ม สี่ เอ สี่ เลย ถอดที่เก็บเสียงแล้วห่วยกว่า เอ็ม สี่ เอ สี่ ดีดกว่านะ เพอเพอแม่ง เอ ดีดพอๆกับ เอ เค เลย อย่างเงี้ย พยายามยิงหัวให้แม่นที่สุดนะ รอบ pistol round ไม่มีเกาะหัว ยู เอส พี กับ พี สองพัน ยิงหัวนัดเดียวตาย ฉะนั้นเราต้องเอานัดเดียวให้ลั่นลั่นเป๊ะๆเลยนะ แต่บางทีศัตรูก็ไม่ได้ยืนให้เรายิงฟรีๆอย่างนี้ตลอด เขาอาจจะโยกซ้ายขวามาก็ได้ แบบ พี บี สไตล์ <laughs> อย่างเงี้ย ถ้าคุณยิงพลาดมากเกินไปเนี่ย คุณโดนก๊อกยิงสวนแป๊บเดียวก็ตาย เพราะก๊อกเขามี ยี่สิบ นัดนะ และความแม่นยำก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ถึงแม้ว่าความแม่นยำจะด้อยกว่า ยู เอส พี แต่ว่ามันใช้ในเชิงรุกง่าย เพราะมันสามารถกดยิงตั้ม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 อย่างเงี้ย เราต้องยิงแบบปิ้ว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 เพื่อรักษาความแม่นยำของปืนไว้เสมอ โดนอย่างนี้ตายเอาง่ายๆเนี่ย มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ตำรวจชอบมานะ แต่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมือไรเฟิลนะ ส่วนใหญ่ตำรวจจะยืนมุมนี้มักจะเป็น snipe ซะมากกว่า AWPer ชอบมายืนตรงนี้ แล้วก็ฝั่งสองฝั่งโจรซึ่งแคมป์อยู่บริเวณโซน T-base มายืนมุมนี้เนี่ยผมว่ามันเสี่ยงเกินไปนะ ถ้าเทียบกับไปอยู่ใน pit หรือส่อง A long door จากมุมนั้นเพราะบางทีเนี่ยกว่าคุณจะมาถึงหน้า A long door เนี่ยโจรวิ่งมาถึงก่อนแล้วครับ เพราะ T-base มันก็ใกล้กว่า เนี่ยบางทีอาจจะส่อง เอ ดับเบิลยู พี รอมุมนี้นะ และถ้าสมมติโจร peek เอ ดับเบิลยู พี สวนมา แล้วก็ยิงเขาร่วง มุมนี้เราได้เปรียบกว่านะ อย่างเงี้ย โอเค ถ้าศัตรูมามากกว่าหนึ่งคนแล้วก็ถอย ยิงไปคนหนึ่งก่อน ถอยเงี้ยนะ โอ้แต่ถ้ายิงพลาดก็ควักปืนพกมายิงนะ อืมแต่อันนี้ยังดีที่เรากระสุนไม่จำกัดนะ ถ้าสิบสองนัดเราหมดอีกก็ ตายห่า แล้วก็ลองฝึกตำแหน่งนี้โดยที่ว่าหาอาวุธที่ถนัดที่สุดสำหรับเรานะ อย่าง pistol round เนี่ย ถ้าสมมติเราจะใช้แต่ปืนพกเริ่มต้นเลยเนี่ย โอเค แล้วก็ มาดูว่าเราถนัด พี สองพัน หรือ ยู เอส พี มากเป็นพิเศษเนี่ย ส่วนรอบไรเฟิลเราจะเล่น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส หรือ เอ็ม สี่ เอ สี่ ดี ในมุมในการเล่นเชิงรับนะ หรือจะเล่น เอ ดับเบิลยู พี ดักมุมนั้นดี หรือบางทีอาจจะต้องฝึก เอ เค โดยซ้ำเผื่อว่า โจรเนี่ย เราเก็บ เอ เค ของฝ่ายโจรมาแล้วก็รอบต่อไปเราจะใช้ เอ เค นะ ก็ฝึกไป และส่วนเรื่องอุปกรณ์แล้วก็ไม่ fix อะไรมากนะ เพราะว่าเวลาซื้อของกันจริงๆ เราไม่ได้มายิงกันอย่างเดียวนะ อย่างน้อยเราต้องปาระเบิดด้วย อย่างรอบ pistol round เนี่ย เวลาตำรวจไป A สองคนเนี่ย มักจะซื้อระเบิดกันสองคนปาพร้อมกัน และอีกคนค่อยถอยไป A site ก็ได้นะ ที่ต้องซื้อระเบิดมาปาสองคน เพราะว่าระเบิดเกมนี้ปาลูกเดียวไม่ตาย ถ้าโชคดีว่าโจรเนี่ย rush มาห้าคนพร้อมกันนะ แล้วตำรวจสองคนปา ระเบิดสองลูก ยัด A long door อาจจะตายกันหมดเลยก็ได้นะ ถ้า perfect timing จริงๆ หรือบางทีอาจจะต้องปาระเบิดแฟลชก่อนเผื่อว่าโจรมันมาถึงไวจริงๆโอเค พอโจรขาวแล้วก็มีโอกาสที่จะโต้กลับก็ได้ หรือบางทีอาจจะ ปา smoke ไปปิด A long door นะทำให้โจรเนี่ย ต้องเปลี่ยนเส้นทางบุกนะขืนฝ่า smoke วิ่งมาเนี่ยอาจจะโดนดักยิงเอาง่ายๆเลย ก็ ก็ลองฝึกไปนะสำหรับผม NekoCaptainNoob ก็คงต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ